ค่ะ เรามารู้จักเทคนิคการใช้สื่อกันนะคะ เทคนิคการใช้สื่อเป็นความสามารถใช้เครื่องมืออุปกรณ์ คน วิธีการ ที่ช่วยเป็นตัวกลางในการจัดการเรียนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ผู้สอนตั้งไว้นะคะ หลักการใช้สื่อการสอนแบ่งเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเลือก สอง การเตรียม สาม การใช้ สี่ การติดตามผลนะคะ การเตรียมนะคะ คือสำรวจอุปกรณ์ทุกชิ้นให้อยู่ในสภาพที่ดีใช้งานได้ ทำงานได้คล่องแคล่ว สอง การเลือกนะคะ เลือกใช้สื่อให้เหมาะสมกับระดับวัย สติปัญญาของผู้เรียนนะคะ สาม การใช้นะคะ ใช้ตามลำดับก่อนหลังอย่างคล่องแคล่ว สื่อขนาดใหญ่ต้องมีที่ตั้งหรือแขวนเพื่อให้เห็นชัดเจนค่ะ
เอาควรควรใช้สื่อให้คุ้มค่ากับที่ได้เตรียมมานะคะ แล้วก็ให้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการใช้สื่อ ในโอกาสที่ต้องการแจกสื่อไปตามโต๊ะของผู้เรียนนะคะ อย่างเช่น เทียนไข ไม้ขีด กระดาษ ผู้สอนควรจะให้ผู้เรียนแจกกันเอง ในกรณีที่ต้องการให้ผู้เรียนใช้สื่อ หน้าชั้นเรียนควรฝึกให้ผู้เรียนหันหน้าเข้าหานักเข้าหาชั้นเรียนและไม่ยื่นและไม่ยืนบัง และไม่ยืนบังของเพื่อจะเพื่อนจากสื่อต่างๆที่ใช้นอกจากนี้ควรกำชับถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ การติดตามผลเป็นการติดตามผลของการใช้สื่อการสอน เพื่อให้ทราบว่าผู้เรียนได้รับความร่วมความรู้จากการใช้สื่อมากน้อยเพียงใดนะคะ ประโยชน์ในการประโยชน์ในการใช้สื่อการสอนนะคะก็คือ การใช้สื่อการสอนจะกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียน การใช้สื่อการสอนจะให้โอกาสแก่ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นๆ ให้ผู้เรียนเกิดแนวคิดและความเข้าใจถูกต้องและรวดเร็ว ผู้เรียนเกิดทักษะในในการศึกษาความรู้ด้วยด้วยตนเองจากการจากการใช้สื่อการสอน การใช้สื่อการสอนสามารถทำให้ผู้เรียนเกิดเกิดการจำเรื่องราว และสิ่งต่างๆและสิ่งต่างๆได้นานนะคะ การใช้สื่อการสอนมีส่วนร่วมให้เพิ่มพูนประประสบการณ์เดิมของผู้เรียนและเปลี่ยนทักษะของทักษะทัศทัศนคติของผู้ไปในทางที่ปรารถนาได้ คุณลักษณะที่ประเมินนะคะ ลักษณะของสื่อมีความเหมาะสมในแง่ของขนาด สีภาพ ความทันสมัยในเนื้อหา ความพร้อมในการเตรียมสื่อเพื่อนำเสนอ ความความสามารถในการใช้สื่อสามารถสามารถใช้ได้ตรงความมุ่งหมาย
Tarama.
การตอบสนองของผู้เรียน ต่อการนำสื่อไปใช้ของผู้สอน ค่ะ เอาเดี๋ยวเราเราไปซื้อชาเย็นกันดีกว่าพี่ไอไอ